สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับนี่นะครับก็จะพามาซื้อแอร์นะครับแล้วก็ติดตั้งเองนะครับผมได้สั่งซื้อแอร์นะครับยี่ห้อไฮเออร์นะครับราคาถูกมากนะครับ 6,570 บาทนะครับเป็นแอร์ 9000 BTU นะครับผมถูกจริงนะครับถูกมากเพราะว่าผมซื้อโปรราคาลดนะครับ เป็นวันที่15เดือน4นะครับถูกมากนะครับเป็น flash sale ด้วยนะครับ 6,570 บาทครับถูกมากครับ 9,000 BTU นะครับผม 9,000 BTU นะครับ ของแพ็คมาอย่างดีนะครับผมแกะมาเรียบร้อยนะครับเนี่ย จะมีเป็นคอยล์ร้อนนะครับคอยล์ร้อนคอยล์เย็นแล้วก็ มีท่อแอร์นะครับท่อแอร์เขาก็จะแถมมาให้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ท่อแอร์นี่ก็จะเข้าหัวมาเลยนะครับผม เข้าหัวมาเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับก็ เอามาประกอบต่อกันใช้งานได้เลยนะครับ เราจะมาติดตั้งเองนะครับ 6,570 บาทนะครับอันนี้คือเฉพาะตัวแอร์นะครับส่วน ฝั่งนี้คือเราซื้อมาเองนะครับผมต้องซื้อเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่เราจะต้องมีนะครับผม เช่นขาตั้งแอร์นะครับ ขาตั้งแขวนเรียกว่าขาแขวนนะครับขาแขวนแอร์นะครับเอาไว้แขวนคอยล์ร้อนนะครับตัวนี้นะครับ140 บาทนะครับ แท่งกาวนะครับหรือที่เราเรียกกันภาษาบ้านก็คือไอ้แท่งสายดินนะครับ แท่งสายดินนะครับจะใช้เมตรหนึ่งหรือ60เซนก็ได้นะครับผมซื้อ60เซนนะครับผม เบเกอร์นะครับ เบเกอร์ขนาด30แอมป์นะครับ45 บาทยี่ห้อช้างถูกนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกกล่องนะครับของเบเกอร์ก็18 บาทนะครับตัวนี้เป็นเทปพันแอร์นะครับ เทปพันแอร์นี่คือราคา10 บาทนะครับม้วนละ10 บาท ตัวนี้เป็นสายไฟนะครับใช้ขนาด2 คูณ 2.5 ก็พอนะครับผม20 เมตรนะครับยาว 20 เมตรนะครับอยู่ที่475 บาทนะครับ รวมๆกันทั้งหมดนี้ก็ประมาณ800 บาทนะครับประมาณ800 บาทคือของที่เราซื้อเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อจะทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งแอร์นะครับเดี๋ยวจะพาติดตั้งแอร์ว่าการติดตั้งแอร์เองจะทำยังไงนะครับผมอุปกรณ์ที่พูดมาคร่าวๆนี้คือยังไม่รวมเครื่อง vac นะครับเครื่อง vacuum หรือเครื่องไอ ทำเป็นสุญญากาศระบบนะครับผม ถ้าจะติดตั้งเองต้อง vac ไหมเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผมไปรอชมครับ ตัวเครื่องจะมีคู่มือมาให้นะครับผมเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับแล้วก็ มีรีโมทนะครับพร้อมฐานนะครับผม ส่วนปุ๊กนะครับปุ๊กที่ใช้ยึดตัวขา คอยเย็นนะครับที่อยู่ในห้องนอนนะครับ ไม่มีมาให้นะครับต้องซื้อปุ๊กเองนะครับผม ปุ๊กที่ใช้ก็เป็นปุ๊กพลาสติกนะครับด้านในปุ๊กพลาสติกนะครับแล้วก็เราต้องซื้อปุ๊กเหล็กด้วยนะครับปุ๊กเหล็กประมาณ4ตัวนะครับเพื่อจะแขวนคอยล์ร้อนนะครับ เราจะไปซื้อเพิ่มเติมนะครับผม ครับนี่เป็นสภาพห้องนะครับที่เราจะทำการติดแอร์นะครับผม เขาจะติดอยู่บนหัวที่นอนนะครับอยู่ตรงกึ่งกลางของหน้าต่างพอดีนะครับวัดดูระยะแล้วได้พอดีนะครับ ส่วนสายไฟนะครับเราก็จะเอาจาก ปลั๊กพัดลมตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ จุดเชื่อมสายไฟนะครับเพราะว่าตอนเราเดินเผื่อไว้อยู่นะครับว่า เชื่อมสายไฟจากจุดนี้เลยนะครับ ลากลงมานะครับเชื่อมมาแล้วก็จะลงมาใส่เบรกเกอร์จุดนี้นะครับ จะใส่เบรกเกอร์จุดนี้แล้วก็ ย้อนกลับขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะใส่คอยล์เย็นตรงนั้นนะครับผม ตัวนี้นะครับเนี่ยตัว แอร์คอยล์เย็นนะครับจะอยู่ตรงบนหน้าต่างกึ่งกลางพอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ฐานนะครับฐาน แอร์นะครับเพื่อจะยึดแอร์นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่กึ่งกลางของห้องพอดีนะครับผม การติดตั้งแอร์นะครับคือเขาทำระบบมาดีแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเตียงไม่จำเป็นต้องติดเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับคือให้เราติดในระนาบเลยนะครับเพราะว่า ตัวท่อระบายน้ำเขาทำมาดีแล้วนะครับผม ส่วนท่อน้ำเราถึงติดเอียงนะครับแต่ตัว แอร์ตัวนี้คือคอยล์เย็นตัวนี้คือให้เราติดแบบ ให้ได้ ฉากกับห้องเลยนะครับจะได้สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราจะยกเทียบดูนะครับว่าใส่พอดีไหมนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับตัวคอยล์เย็นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรายกไปก่อนนะครับผมเทียบแล้วผมจะขีดไว้นะครับว่า สูงเท่าไหร่นะครับด้านบนยังมีช่องว่างอยู่นะครับนิดหนึ่งด้านล่างติดขอบวงกบพอดีนะครับมันจะไม่สวยนะครับเดี๋ยวเราจะยกขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ดันขึ้นประมาณนี้นะครับผม ให้อยู่ประมาณนี้นะครับจะได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาร์กจุดไว้นะครับแล้วก็ทำการเจาะนะครับผมเดี๋ยวรอชมครับ ตอนนี้เราได้ ตำแหน่งแอร์ที่สวยงามนะครับอยู่กึ่งกลางหน้าต่างพอดีนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งที่สวยงามนะครับ ไม่สูงไม่ต่ำนะครับด้านบนก็ เกือบชิดคานนะครับประมาณ เนี่ย2 นิ้วนะครับประมาณ2 นิ้วกว่าๆนะครับด้านล่างก็ อยู่เหนือวงกบนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่คิดว่าสวยสุดแล้วแหละในห้องนะครับ ถ้าจะติดมุมนั้นเลยก็ ต้องเดินท่อแอร์มาจะเห็นท่อแอร์เยอะนะครับคือเราจะให้ท่อแอร์มันโผล่ออกไปเลยนะครับโผล่ออกไปแล้วก็ไป ยึดแผงร้อนอยู่ด้านล่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ mark นะครับแล้วก็เจาะรูนะครับแล้วเราจะยก แอร์ออกก่อนนะครับผม ครับตัวแอร์ก็จะมีตะขอนะครับตะขอที่ ยึดกับตัว หน้าแปลนที่ยึดกับผนังนะครับผมยึดน็อตแค่6ตัวนะครับไม่เยอะนะครับผมแต่เวลาเรายกใส่แล้วก็ยกมาให้ตะขอสองข้างตัวนี้มันเกาะเข้ากับ บ่าตรงนี้พอดีนะครับมันก็จะอยู่ได้นะครับ ทีนี้ก็ไม่หลุดนะครับผม คราวนี้เรามาคำนวณดูนะครับว่าวัดจากตรงนี้นะครับเนี่ย ท่อแอร์ตรงนี้นะครับเราจะเจาะทะลุออกไป ด้านนอกนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการวัดแล้วก็เจาะผนังนะครับผม ครับผมท่อแอร์ด้านหลังนะครับก็จะมี ท่อนะครับเป็นท่อแอร์นะครับ เขาจะงอมาไว้ให้นะครับเราจะสามารถเอาแอร์ออกไปทางนู้นได้แล้วก็หันได้ตรงนะครับแต่เราจะเอาออกด้านหลังเลยนะครับ ผมเจาะด้านหลังนะแล้วก็มีท่อน้ำทิ้งนะครับเนี่ย ท่อน้ำทิ้งนะครับให้เราไปซื้อท่อ ลืมบอกนะครับเราต้องซื้อท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับเพราะว่า ตัวนี้เป็นสายไฟ วิธีดัดนะครับดัดให้แอร์ท่อแอร์ตรงนะครับให้ จับดูนะครับว่า ท่ออยู่ตรงไหนเนี่ยเขาจะมี ตะปอกเลยก็ได้นะครับเพราะจะได้ง่ายต่อการเห็นนะครับ คือเขาจะมีสปริงให้เรานะครับคือสามารถงอได้เลยนะครับผมให้เรา ดัดได้นะครับดัดตรงๆนะครับดัดตรงๆเลยนะครับ ดัดเบาๆนะครับผม ดัดเบาๆนะครับค่อยๆงอนะครับไม่งั้นถ้าหักมาก็เป็นเรื่องบุญอีกนะครับ จับบิดมันเลยครับบิดค่อยๆบิดนะครับ อย่าบิดแรงนะครับถ้าบิดแรงท่อจะหักนะครับ ค่อยๆดัดเลย ให้ได้ตรง 45 องศาเลยนะครับ แต่รุ่นนี้ดีนะครับเพราะว่าท่อใหญ่เขาใส่ สปริงมาให้นะครับถ้ามีสปริงคือเวลาเรางอมันจะไม่ท่อมันจะไม่เสียหายนะครับ เราจับบิดได้เลยครับดัดตรงเลยนะครับ ดัดตรงแล้วก็หลังนี้เรามาดูฉากครับด้านฉากด้านนี้นะครับ ก็ ให้มันได้ตรงๆจะเป็นแบบนี้นะครับผมเพราะเราเวลาเราเจาะผนังจะได้ตรงนะครับ เข้าไปดัดด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับผมเราดัดด้านในไปก่อนนะครับ ครับผมก็วัดระยะแล้วนะครับจากท่อที่ออกไปนะครับผมโดยวัดแอร์นะครับวัดแอร์ยาวขนาด80เซนนะครับแล้วก็วัดครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาวัด จุดที่ต้องเจาะดูนะครับผม ก็ได้รูประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเจาะประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ท่อแอร์แล้วก็ท่อส่งน้ำทิ้งออกไปด้านนอกนะครับ ส่วนสายไฟนั้นเราจะเดินทีหลังนะครับเพราะว่าเราจะเจาะรูก่อนสายไฟเราค่อยเดินตอนเย็นก็ได้นะครับ ครับผมวิธีเจาะนะครับก็ถ้าใครมีเครื่องเจาะที่หัวเจาะที่เป็นวงกลมได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ผมไม่มีนะผมจะใช้สว่านนะครับเจาะแต่สว่านนี่ข้อเสียคือมันจะฝุ่นนะครับ แล้วก็มีวิธีการคือใช้ ขวดพลาสติกนะครับผม ขวดพลาสติกตัดแหลมๆนะครับแล้วก็เจาะรูตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้เล็กซีนติดไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้มัน มีฝุ่นมันออกจากรูที่เราเจาะนะครับผมแล้วก็สว่านก็เจาะได้เลยนะครับ ผนังปูนก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะลองยกแอร์มาใส่ดูนะครับว่าพอดีไหมนะครับ ครับผมเราก็ เจาะแล้วก็เรียบร้อยนะครับ เจาะแล้วก็เอายกแอร์มา ลองติดตั้งดูนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้คือผมยังไม่ให้มันสนิทนะครับ เพราะว่าผมจะรอเดินสายไฟก่อนนะครับ แต่เราไปดูด้านนอกนะครับว่า มีสภาพเป็นยังไงนะครับ ครับผมด้านนอกตัวบ้านนะครับ ก็ จะ มีท่อโผล่มาแบบนี้นะครับ จะมีท่อ ทองแดงนะครับ ท่อเล็กท่อใหญ่นะครับผม ท่อน้ำทิ้งนะครับผม ก็จะสูงกว่าหน้าต่างประมาณ1 นิ้วนะครับผมวิธีการติดตั้งท่อนะครับ เราก็จะเดินท่อมาครับ เดินมาทางนี้นะครับ ให้ท่อต่ำกว่า ฝั่งนี้นิดนึงนะครับผมก็ประมาณน่าจะอยู่ที่ปลายวงกบหน้าต่างพอดีนะครับผม แล้วก็เดินลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่คอยล์ร้อนตรงนี้นะครับ เราจะเจาะใส่คอยล์ร้อนก่อนนะครับผม ครับก็ติดตั้งคอยล์ร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตั้งใช้ขาแขวนนะครับ ตั้งเรียบร้อยแล้วสูงจากพื้นประมาณ 50 เซนนะครับผม 50-60 เซนนะครับ แล้วแต่ พื้นที่นะครับ ถ้าสูงมากก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าต่ำเกินไปถ้าน้ำท่วมหรือ ฝนตกมันมีโอกาสท่วมนะครับ คือเราต้องยกสูงไปก่อนนะครับ แล้วก็ สายดินนะครับผมเป็นสายกาวนะครับ ได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวคอยล์ร้อนกับผนังนะครับ ต้องห่างกันอย่างน้อยห่างจากผนังนะครับ 15 เซนนะครับ 10 ถึง 15 เซนนะครับ อันนี้ผมไว้ 15 เซนนะครับ เพราะว่าถ้าห่างกว่านี้มันดีไหมมันก็ดี แต่แผงมันจะรับตัวขาแขวนมันจะรับหนักเยอะเกินไปบางทีมันจะทำให้หักง่ายนะครับ ประมาณ 15 เซนพอดีนะครับ ระยะห่างพอเหมาะนะครับผมแล้วก็เหลือ เดินสายนะครับ เดินสายเชื่อมหากันแล้วก็เป็นเดินสายไฟด้านในนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินสายไฟด้านในก่อนนะค่อยมาเดินท่อนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเก็บสายด้านในให้เสร็จก่อนนะครับ ค่อยมางอท่อฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวไปทำด้านในกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเดินสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งสายไฟผมยังไม่เชื่อมนะครับ จะไปเชื่อมไปจุดนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เดินสายไฟ แล้วก็ใส่เบรกเกอร์นะครับ ผมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอร์นะครับ ผม ของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตามจุดที่เรา mark ไปนะครับ ตัวคอยล์ร้อนนะครับ หรือคอมนะครับเนี่ย ก็จะเป็นลายแล้วก็ neutral นะครับง่ายๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายดินนะครับ ผมหา3สายมาต่อนะครับ ก่อนที่จะต่อสายไฟเราต้องเดินท่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการเดินท่อนะครับ ว่าเดินท่อเดินยังไงนะครับ ท่อที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็น ท่อสำเร็จเลยนะครับ ท่อสำเร็จเลย มีขนาดยาว 4 เมตรนะครับผม ความยาว 4 เมตรนะครับ ของไฮเออร์นะครับ ยาว 4 เมตรนะครับขม้วนมาเลยนะครับเราต้องม้วนท่อ เขาเรียกว่าคลายท่อให้มันตรงกันนะครับผมแล้วเราจะมาดูวิธีการคลายท่อนะครับว่าทำยังไงท่อจะไม่แตกนะครับผม หาวิธีการคลายท่อนะครับ ก็ให้ เหยียบไว้นะครับ แล้วเหยียบขาหนึ่งไว้นะครับผม แล้วก็ค่อยๆม้วนออกนะครับม้วนค่อยๆนะครับ เป็นการยืดท่อให้ตรงนะครับ กดนิดนึงนะครับ ท่อก็จะตรงเลยนะครับ จะเพิ่งยืดหมดนะครับเดี๋ยว เอาไปวัดข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยมายืดอีกนะครับผม พอกันครับ ครับท่อที่โผล่ออกมาจากตัวห้องเราต้องดัดโค้งไปทางนี้นะครับ ก็ ดัดเบาๆนะครับดัดเหมือนเดิมนะครับจับ ท่อตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ โค้งเบาๆเดี๋ยว ดัดเบาๆนะครับเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ ถ้าดัดแรงเกินไปมัน ท่อแตกแล้วมันจะพับนะครับ ดัดเบาๆ ท่อนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวท่อนี้นะครับ ไม่ต้องให้ชิดผนังมากก็ได้นะครับ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ เรา
อันต้อนนั้นบริพันธ์เจ้าเป็นฮอตแต่เปิดกันเขา
จะต่อท่อนะครับผมแล้วก็คลายออกเวลาคลายออกมาก็จะมีลมออกมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่า อาจจะมีลมนิดนึง มีลมนะครับเพราะว่าท่อ คอยเย็นเขาอัดลมไว้นะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็ทำสิ่งดักไว้
ลงมาทางสีส่งมาสีไปนี่
ท่อก็จะ บานท่อมาสวยเลยนะครับสำเร็จเลยนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ครับผมก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ให้เอาจาระบีนะครับ ผมมาทาหลังหัว taper นะครับนิดหนึ่งเพื่อให้มันลื่นนะครับ เวลาหมุนเข้าจะได้ท่อทองแดงจะได้ไม่หมุนตามนะครับ แล้วทำให้คอขาดนะครับ
จะได้ไม่เสียหาย
มันจะเป็นการ save คอท่อ taper นะครับผม แล้วก็หมุนเข้านะครับ หมุนเข้าให้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็คดูนะครับ หมุนเข้าให้แน่นก่อน ตอนนี้เข้าแน่นพอมานะครับ ต่อไปก็ ถอดท่อใหญ่นะครับ แล้วก็เอา เหมือนเดิมนะครับ ผมจาระบีนะครับ ผมมาทาด้านหลัง ท่อนะครับ ท่อ taper ไว้นะครับ เพราะว่า เพื่อป้องกันไม่ให้ท่อขาดนะครับ หล่อลื่นตอนเราขันน็อต ต่อท่อจะต่อง่ายนะครับ เพราะจะมีท่อ ใหญ่กับท่อเล็กนะครับ มันจะ สังเกตง่ายๆดูง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนตัว นี้คือตัวแวคคัมนะครับ ตัว ทำสุญญากาศเดี๋ยว จะพาทำทีหลังนะครับ เดี๋ยวต่อสายให้เรียบร้อยก่อน วิธีเชื่อมสายไฟนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3เส้นด้วยกันนะครับผม จะมีเส้นที่1เส้นที่2นะครับ เส้นที่1จะเป็นลายนะครับ ลายนี่จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาหรือสี น้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล เส้นนี้จะมีไฟนะครับ ครับเราจะแวะค่ำนะครับ เป็นทำสุญญากาศนะครับก็ให้ต่อท่อนะครับ มาที่ เกจวัดนะครับ แล้วก็มีเครื่องแวคคัมนะครับแวคคัมปั๊ม ตัวนี้เป็นปั๊มราคาถูกนะครับ ไม่กี่บาทนะครับ เราก็จะทำการแวก อากาศที่อยู่ในท่อนะครับสองท่อนี้แล้วก็อยู่ที่ คอยเย็นนะครับทำการเปิดเครื่องนี้นะครับ เปิดเครื่องแล้วก็เปิดวาล์วตัวเดียวนะครับ เป็นวาล์วสีเขียวตัวเดียวนะครับ ตอนเราเปิดวาล์ว
ระวังเปิดฟ้าเนาะ
เข็มก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เปิดให้สุดเลยนะครับ เข็มก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ
เนี่ย เปิดฝา
ก็เป็นสุญญากาศนะครับผม
จุดดำๆ หรือไม่ต้องเปิด
เหมาะ ก็รอประมาณ15 นาทีนะครับ เพื่อทำสุญญากาศนะครับ
แอร์ตัวใหญ่เลย
ครับเราแวคคัมได้15 นาทีนะครับ แล้วก็จะปิดเกจก่อนนะครับ ปิดเกจก่อน ปิดเกจให้แน่นนะครับ แล้วก็ ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็รอประมาณ5 นาทีนะครับ ว่าเข็มมันจะกระดิกขึ้นไหม ถ้าเข็มกระดิกขึ้นแสดงว่ามันรั่วนะครับ เราต้องรอดูก่อน
จำดีก็ดู
ครับผมถ้าเราไม่มีเครื่องแวคคัมนะครับเราก็มีวิธีการเหมือนกันนะครับผมโดยให้เรา ขันท่อให้แน่นนะครับแล้วก็เช็คดีๆว่าท่อไม่รั่วนะครับผมเราก็เปิดท่อเล็กนะครับ เปิดแรงดันนะครับเปิดน้ำยาออกเลยนะครับอยู่ท่อเล็กนะครับท่อเล็กจะเป็นท่อไฮนะครับท่อใหญ่จะเป็นท่อโลนะครับเปิด ท่อเล็กนะครับให้สุดเลยนะครับแล้วก็ กดวาล์วนะครับกดวาล์วไล่ลมออกนะครับพอประมาณนะครับแล้วก็ค่อยมาเปิด วาล์วท่อใหญ่นะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าจะดีไหมมันก็ไม่ดีเท่ากับแวคคัมนะครับเพราะถ้าแวคอากาศออก ท่อก็จะดีกว่านะครับพวกระบบแล้วก็น้ำยาแอร์ก็จะเย็นฉ่ำกว่านะครับผม หลังจากที่เราแวคคัมเสร็จนะครับเราก็เปิด
ลูกยางตัวนี้มันเบิด ลูกยางในสายนี่
ตัวเล็กนะครับเปิดตัวเล็กให้สุดนะครับหมุนออกมาให้สุดนะครับผมแล้วก็มาเปิดตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ให้สุด แล้วน้ำยามันก็จะไหลเวียนในระบบนะครับ
อืม
ตอนนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เช็คด้วยนะครับใช้
แม่น
หลังจากที่เราปล่อยน้ำยาเสร็จนะครับก็ให้ใช้น้ำยาล้างจานนะครับผมผสมน้ำนะครับแล้วก็บีบฟองใส่นะครับ
สายข่อยเอานี่มาใส่
บีบฟองใส่นะครับ
มันหัวน้ำสายนี่สายมันแตก
บีบเป็นฟองนะครับผมใส่
บ่หูได้หา
ถ้ามันรั่วมันก็จะมีฟองขึ้นนะครับอันนี้ไม่รั่วนะครับเช็คดูแล้วนะครับไม่รั่วนะครับ
จัง จับจุ่มน้ำ โอ้สายบ่หัวตัว
เช็คจุดนี้เสร็จนะครับก็มาเช็ค จุด ด้านบนนะครับ
มันก็เปิดได้
เช็ค2จุดนะครับ เช็ค2จุด
หัวต่อ
ตอนนี้ผมเช็ครอบหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
ซื้อไปมันเป็น
เสีย
ไม่รั่วนะครับผม
ยักเอาไว้ของใส่ไปหู
ถ้ารั่วมันก็จะมีฟองอากาศออกนะครับ
ขาย
ร้านขายอะไรเนี่ย
เป็นลมออก
โอ้ยซื้อเลยว่าอะไรผมกล้าซื้อเลยแต่ว่าตัว
อันนี้คือเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเก็บท่อนะครับคราวนี้จะเก็บท่อนะครับแล้วก็ไปต่อสายไฟแล้วก็ลอง
ตัวนี้ซื้อมาจากซิเกียตัวนี้
หัวต่อ
ทดลองเปิดเครื่องดูนะครับผม
เพราะว่าไอ้
เหลือพันท่อนะครับเราจะพันท่อด้วยเทปพันท่อนะครับผมพันเก็บสายให้หมดนะครับแล้วก็ต่อสายดินนะครับ เหลือพันท่อนะครับเราจะพันท่อ
เอาว่าเต็มกับพันเนี่ยร้านมีตัวเหนียวข้างในแต่พันอย่างที่เราหงายออกข้างนอก เออ ฮ้อนฮ้อน นี่มันก็จะพอดีใช้มือ
เดินสายเรียบร้อยนะครับเก็บสายนะครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเก็บตรงปูนนิดหนึ่งแล้วค่อยเก็บทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมไฟข้างบนนะครับ
ต้องหู้นั่นเอาปูน
ลืมบอกนะครับแท่นตัวนี้คือผมใช้ไอ้
ทับแต่ว่า เอาปูน
สายพานนะครับสายพานมาทำเป็นแท่นกันกระแทกนะครับแต่นี่มันมีขายนะครับเป็นแท่นยางนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อนะผมเอาสายพานมาทำเอานะครับผม
ยิบซ้ำ ไปกาว มันแข็งเกิน ปูนกาว
ท่อน้ำนะครับให้ไหลลงเลยนะครับ
ซิลิโคนนี่ไม่ช่วยได้
แล้วก็ต่อสายกาวเรียบร้อยนะครับผม
ไม่อยู่ไม่ได้แล้วมันเยอะมันเปลือง
เดี๋ยวเหลือไป ต่อสายไฟด้านในแล้วก็ลองทดสอบเครื่องดูนะครับ ครับก็เชื่อมสายไฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการเปิดดูนะครับผมก็เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้รีโมทนะครับผม กดเปิดนะครับ ครับผมแอร์ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับเย็นดีนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดเป็น โหมด เทอร์โบเลยนะครับเพื่อเร่งความเย็นนะครับทดสอบดูนะครับ คอมด้านนอกก็สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ก็ซื้อแอร์มาติดเองนะครับในราคา 6,570 บาทนะครับผมก็ถูกมากนะครับถ้า มีโอกาสก็ซื้อมาติดเองนะครับถ้าอยากลำบากนะครับ <laughs> แอร์ก็เย็นสบายนะครับผม ครับผมสำหรับการพามาติดแอร์นะครับสไตล์ช่างทำนานนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe นะครับสวัสดีครับ